สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดคลิปนี้นะคะ เมนูตามฤดูกาลค่ะ ไปค่ะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงไปวัดกัน ส่วนผสมค่ะ ถ้ารู้ว่าน้ำตาลจะทำให้ข้าวสีเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้มดอกอัญชันละ เก็บเอาไว้ต้มเวลาหุงข้าวเหนียวไปวัดดีกว่า
รุ่นปู่ย่าตายายหลวงพ่อนะ เกิดมายังไงตายไปแบบนั้น บ้านเมืองไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ค่อย
เป็นไอดอลของรุ่นน้องเลยผมตอนนี้
แรงเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งดิ้นรนที่ให้เปลี่ยนให้เร็วเท่านั้น พอเราเข้าใจแล้วใจเราก็ไม่ดิ้นรนทุกข์ทรมาน ยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้
หายใจสบายๆเคล็ดลับของสมาธิอยู่ที่สบายนะมีความสุขถึงจะมีสมาธิหายใจสบายนะพอใจสบายเนี่ยลมหายใจจะตื้นขึ้นเรื่อยๆ ตื้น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 มาหยุดอยู่ที่จมูก ตื่นผู้เบิกบาน ต้องมีสติรู้ทันว่าตอนนี้จิตมันเคลื่อนไปตื่นผู้เบิกบาน เมื่อมันหลุดออกจากโลกของความคิดการตรึกการตรองฌานต่างๆนี้ยังรู้สึกอยู่ ก็ออกมาให้ตื่น ตรงนี้เราเตรียมความพร้อมของจิตที่จะเจริญปัญญาแล้ว เมื่อเราเตรียมความพร้อมได้เราก็มาถึงบทเรียนที่3เรียกว่า ปัญญาสิกขา ปัญญาสิกขาไม่ใช่การคิดเอา เพราะปัญญาจากการคิดไม่ใช่วิปัสสนาปัญญาคนละอันกันขันธ์มันแยกออกเป็นส่วนส่วนส่วน การแยกขันธ์เนี่ยจะเป็นวิธีที่จะทำลายล้างความเห็นผิดว่าตัวเรามีอยู่จริงๆอย่างตอนนี้เรารู้สึกตัวเรามีจริงๆ
ข้าวเหนียวมะม่วงสูตรป้าชี ไปวัดพรุ่งนี้ 20 กล่องค่ะ
เมื่อกี้กระทบเลยใช่ไหม จิต ที่รู้ตัวล้วนๆเนี่ย มันจะไม่เข้าไปเป็น มันจะออกมาจะเป็นผู้ดูแยก ออกมาจากอารมณ์นั้นได้ แม้ว่าเกิดด้วยกันแต่มันคนละอันกัน มันเกิดพร้อมกันแต่มันคนละอันกัน เหมือนแก้วน้ำเนี่ย ใช่ไหม ไหนเป็นพระก็เป็นพระเพื่อน ไอ้ความคิดมันก็ช่วยไม่ดี พระเจ้าก็เลยบอกให้ฝึก ก็รู้ ทานข้าวก็รู้ อาบน้ำก็รู้
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวเหนียวมะม่วงมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ